สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยจ้าพี่น้อง <coughs> ออกมาทงให้ทงนาคือเก่าจ้า พอทองเงาะเป่งน้ำออกแล้วเด้อพี่น้อง เป่งน้ำออกแล้ว น้ำก็แห้งแล้วเลยจ้าบ่ทันได้แห้งดีจ้าให้ข้าวเหนียวก็บ่ทันได้แห้งดีดอกจ้า ไปย่างเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเสื้อเขาสิแก่ น้ำก็สิ <coughs> น้ำก็สิแห้งพอดีก็สิพอดีกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ยายนุ้ยกับพ่อทองเงาะใส่มือเกี่ยวเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้ใส่รถเกี่ยว เขาก็บ่ค่อยงามดอกจ้า หวงกันน้อยๆเนาะก็ก็สิได้พอได้อยู่ได้กินได้กินได้อยากนำหมู่อยู่ดอก อันนี้ข้าวเจ้าจ้า น้ำเริ่มแห้งแล้ว แห้งแล้วขอดแล้ว พอเป่งน้ำออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเป่งออกเสาไหลแล้วทางนี้ข้าวเจ้ามาหาข้าวเหนียว ยังข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะยังข้าวเหนียว ใบกำลังเหลือง น้ำบ่ทันได้แห้งดีเด้อข้าวเหนียวพี่น้องน้ำยังไหลอยู่ข้าวเหนียวกะสิกะสิพอดีเนาะพี่น้องเนาะเออคันฝนบ่ตกลงมาอีกกะสิแห้ง แห้งข้าวกะสิแก่พอดี พอดีเกี่ยวกะสิบ่แห้งแหน่แต่หม้องใดเป็นบวกเนาะจ้ะข้าวเริ่มเหลืองแหน่แล้วพี่น้องคำมอดเพิ่นมาบ้านอยู่เด้อพี่น้อง <coughs> คำมอดก็มาบ้านอยู่สิได้ไปวงง่ายบ่บุเนาะพี่น้องเนาะคำมอดก็ได้เขายายหนุ่ยรอน้ำแห้งนะพี่น้องเอ้ยรอน้ำแห้งเขาก็สิแก่พอดีเป่งออกอยู่พี่น้องมาทันได้แห้งไหลบ่ละน้ำเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเออก็ไหลมาอยู่ อืมบักหอยเชอรี่คือหลายแท้ แต่มันหน่วยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเพิ่นข้าวอีเตี้ย อันนั้นข้าวเจ้าเพิ่น ก็งามอยู่ อะ ปล่อยน้ำลงแล้วข้าวก็ล่ม เอ้ยปลาขอนคือสิหลายอยู่ดอกนะพี่น้องเอ้ย ยุบยับยุบยับอยู่เนาะ เอ้าเกี่ยวข้าวพู้นล่ะยังสิได้กินปลาขอนพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ทันได้แห้ง น้ำเหลือหลายอยู่ ค่ะพี่น้อง นาก็ได้ อ่ะได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นปีหน้าเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะ <coughs> ปีนี้เพิ่นปรับนาใหม่ข้าวก็บ่ค่อยงาม <coughs> ข้าวบ่ค่อยงามปานใด ก็ล้มแหน่ อ่ะธรรมดาละ ข้าวก็ต้องมีล้ม ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันจ้า ช่องน้อยๆยายนุ้ยก็บ่มีหยังสิให้เบิ่งก็มีแต่ นากับข้าวนี่ล่ะพี่น้อง จ้า พุ่น ข้าว เหลืองแล้ว ข้าวกำลังสิเหลือง เป่งน้ำออกก็กำลังสิแห้ง คำมอดเพิ่นมาบ้านอยู่เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่บุธุระธุรังเพิ่น <coughs> ยายหนุ่ยก็เป็นหวัดลงคอเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า <coughs> ถ้าเบิ่งปลาขอนละ ปลาขอนก็สิหลายอยู่ดอกพี่น้อง รอเบิ่งปีหน้าถ้าเบิ่งปีหน้า ข้าวยายนุ้ยสิเป็นจั่งใด อ่ะปีนี้ได้ส่ำนี้ ก็ดีแล้วล่ะจ้า พอได้กินได้ทานนำเพิ่น พอได้ว่าได้เกี่ยวข้าวนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็บ่ตก สองมื้อแล้วพี่น้อง รอลุ้นละ ว่ามันสิเบิดแท้บ่ฝนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ามาอีกเด้อ รอน้ำแห้งแล้วบัดเที่ยพี่น้อง ยามเราอยากให้มันแห้งสิแห้งบ่ เวลาเราอยากให้น้ำใส่ข้าวก็บ่ตกเด้ฝนก็ได้ ตกมาแต่ยามคนสิเกี่ยวข้าว นี่ละจ้า ทุ่งนาคำมอดทุ่งนาน้องเตย ไอ้เนี่ยแต่ว่ายายนุ้ยเป็นผู้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ยายนุ้ยเป็นผู้เฮ็ด เขาเริ่มเลี้ยงแล้วทางใดเกี่ยวแน่เนาะพี่น้องเนาะทางบ้านพี่น้องเกี่ยวแล้วสิจ้า ถ้าเป็นเขาอีเตี้ยเขานั่นเพิ่นก็สิได้เกี่ยวแล้วเนาะ นี่ยายนุ้ยเป็นเขากอคอ กอคอหกเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้ายายนุ้ยก็เป็น มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะจ้าเนาะ ก็ ปุ่นละคิดว่ากับ กลางเดือนพุ่นละมั้งเนี่ย ยังสิได้เกี่ยวเนาะพี่น้องกลางเดือนบ่ทันได้เกี่ยวดอกก็สิค่อนๆไปพุ่นละพี่น้อง ค่อนๆเดือนพุ่นละ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนี่ย อาจารย์ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนจ้าสวัสดีจ้า